เรามาลอยกระทงกันนะครับสำหรับประเพณีลอยกระทงนั้นมีมาช้านานตั้งแต่โบราณโบราณกันแล้วนะครับ และการลอยกระทงนั้นก็ถือว่าเป็นการเคารพสักการะบูชา และขอขมาต่อพระแม่คงคานะครับ ที่ให้เราได้ใช้น้ำได้ดื่มได้กิน ในการบริโภคต่างๆนะครับ ก็เป็นการเคารพบูชา และก็เป็นการขอขมาในวันนี้ด้วยนะครับ เป็นวันเพ็ญเดือน 12 นะครับ คราวนี้ในส่วนของ NLP เกี่ยวข้องกันตรงนี้แน่นอนที่สุดเลย เป็นการบอกรัก บอกรักแม่คงคา บอกรักน้ำนะครับ ที่อยู่ในร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบมากมาย เป็นการบอกรัก และก็เป็นการ ขอโทษ ขอโทษที่เราได้ พูดหรือว่าได้ทำสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับน้ำในร่างกายของเรา แล้วก็น้ำที่เกิดขึ้นและน้ำที่มีอยู่ในโลกใบนี้ จากนั้นก็เป็นการ โปรดให้อภัยฉัน นั่นก็คือเป็นการขอขมา ขอขมาต่อน้ำที่มีอยู่ในร่างกายของเรา น้ำที่อยู่ทั่วไปในโลกใบนี้ เป็นการขอขมาด้วย และจากนั้นก็เป็นการสำนึกบุญคุณนะครับ ก็คือขอบคุณ แม่คงคา ขอบคุณน้ำที่อยู่ในร่างกายของเรา ที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ น้ำนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุด ที่มีมากที่สุดในร่างกายของเรามีถึง 70%กันเลย เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของการ ลอยกระทง จึงทำให้เกิดขึ้นได้แบบนี้ทั้งในชีวิตประจำวันชีวิตความเป็นอยู่และชีวิตของการเรียนรู้การใช้ชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ